สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ตู่ก็จะมาในหัวข้อเรื่องของกรณีที่ลูกค้านะคะ ถือประกันสุขภาพของกรุงไทยแอกซ่าไว้ สามารถเคลมโควิดได้ในกรณีใดบ้างนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ตู่นะคะ Narissara สำอางนะคะ แม่ตู่นะคะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ แล้วก็เป็นผู้แนะนำการลงทุนตราสารทั่วไปนะคะ บริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะสำหรับท่านนะคะที่ต้องการสอบถามนะคะ หรือว่าปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับประกันสุขภาพ ประกันเงินออม หรือประกันควบการลงทุนนะคะ สามารถกดติดตามแม่ตู่ได้ที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ในเรื่องของการเคลมของประกันสุขภาพของกรุงไทยแอกซ่านะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่าในส่วนของประกันสุขภาพของบริษัทกรุงไทยแอกซ่าเนี่ยมีกี่แบบนะคะ ซึ่งแบบประกันสุขภาพของกรุงไทยแอกซ่านะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นแผนประกันสุขภาพแบบเหมาจ่าย ให้ทุกท่านนะคะมองภาพถึงการเหมาจ่ายนะคะ ก็คือทุกๆการรักษาจะเป็นการเหมาจ่าย ซึ่งจะมีการแยกในส่วนของค่าห้องและก็ในส่วนของผู้ป่วยนอกเท่านั้นเองนะคะ แบบที่สองนะคะก็คือแบบแยกตารางนะคะ แบบแยกตารางเป็นยังไง แบบแยกตารางก็คือเป็นแบบที่ทางบริษัทนะคะจะมีตารางให้นะคะว่าในหัวข้อนี้ผู้เอาประกันสามารถเคลมได้กี่บาทกี่บาทนะคะ ส่วนเกินจากตรงนี้นะคะ ผู้เอาประกันต้องเป็นผู้ชำระเองนะคะ แต่ของเรานะคะก็ยังมีจุดเด่นอยู่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ ช่วยนะคะจ่ายเพิ่มกรณีที่มีส่วนเกินนะคะ ค่ายาแล้วก็ค่าผ่าตัดให้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็คือจุดเด่นของประกันสุขภาพของกรุงไทยแอกซ่าแบบแยกตารางนั่นเองนะคะ ได้ทำความรู้จักกับแผนประกันสุขภาพเหมาจ่ายไปแล้ว ทีนี้มาดูในส่วนของผลประโยชน์กันบ้างนะคะ ผลประโยชน์ของการเคลมโควิดของแผนประกันสุขภาพของกรุงไทยแอกซ่านะคะ สามารถเคลมได้ในกรณีไหนบ้าง กรณีแรกเลยนะคะ ก็คือการตรวจโควิด การตรวจโควิดจะสามารถใช้เบิกเคลมได้กรณีที่มีความจำเป็นทางด้านการแพทย์นะคะ แล้วก็ เป็นไปตามเข้าข่ายการประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองนะคะ ซึ่งจะต้องมีอาการแล้วก็มีความเสี่ยงนะคะ ถึงจะเบิกได้ ในการเบิกการตรวจโควิดจะแบ่งออกเป็น สาม กรณีนะคะ กรณีแรกก็คือกรณีมีความเสี่ยงนะคะ ก็คือสามารถเบิกได้ กรณีที่ผู้เอาประกัน ถือแผนเหมาจ่ายนะคะ สามารถใช้วงเงิน โอ พี ดี เบิกได้เลยนะคะ แต่กรณีที่ผู้เอาประกันนะคะ ถือแผนที่เป็นแบบแยกตารางหรือแผน เอ็ม อี เอ Plus นะคะ ต้องเข้ารับการรักษาภายในก่อนหรือหลัง สามสิบ วันนะคะ ถึงจะเบิกค่าตรวจได้ ประเด็นที่สองนะคะ กรณีผ่าตัด สามารถเบิกค่าโควิดได้ไหม กรณีผ่าตัด สี่ สี่ประเด็นที่จะเข้าข่ายในการเบิกได้ก็คือ จะต้องมีการดมยาสลบนะคะ มีการวางยาสลบ แล้วก็ กรณีที่ส่องกล้องในช่องปากซึ่งจะทำให้เป็นน้ำลายที่เป็นฝอยๆอะค่ะอาจทำให้เป็นเชื้อโควิดได้แล้วก็ข้อสี่กรณีที่ผ่าตัดแบบเร่งด่วนนะคะถึงจะทำการเบิกโควิดได้ ประเด็นที่สามที่สามารถเบิกโควิดได้ก็คือ กรณีที่แอดมิดนะคะ สามารถเบิก กรณีตรวจเชื้อโควิดได้ดังนี้ถ้าหากว่ามีอาการเข้าข่ายก็คือมีการท้องเสียมีไอมีจามมีเจ็บคอนะคะก็คือสามารถเบิกได้ปกติในกรณีที่ โดยใช้วงเงินนะคะวงเงินผู้ป่วยในนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าไม่ได้มีอาการใดๆเกี่ยวกับโควิดเลยก็จะไม่สามารถเบิกได้นั่นเองนะคะ มาดูข้อที่สองกันบ้างนะคะกรณีที่เคลมโควิดของประกันกรุงไทยแอกซ่านะคะข้อสองก็คือในส่วนของค่ารถพยาบาลนะคะเบิกได้อย่างไรในกรณีของค่ารถพยาบาลนะคะจะเบิกได้กรณีที่ผู้เอาประกันนะคะหรือผู้ป่วย ติดโควิดหรือมีผลเป็นบวกนะคะสามารถเบิกค่าเบิกค่ารถพยาบาลได้ตามปกตินะคะ ประเด็นที่สามนะคะก็คือกรณีที่ผู้ที่มีใกล้ชิดกับผู้เสี่ยงสูงหรือเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนั่นเองนะคะซึ่งจะต้องมีการเฝ้าระวังในห้องความดันลบอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความจำเป็นทางด้านการแพทย์นะคะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเฝ้าระวังที่โรงพยาบาลหรือที่โรงพยาบาลสนามหรือ Hospital หรือเปล่านะคะถ้ามีความจำเป็นก็สามารถเบิกได้ตามเงื่อนไขกรมธรรม์นะคะแต่ถ้าหากว่าไม่ได้เข้าเงื่อนไขหรือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อเฝ้าระวังนะคะก็ไม่สามารถเบิกได้นั่นเองนะคะ ประเด็นที่สี่นะคะก็คือ กรณีที่ วัคซีนนะคะวัคซีนสามารถเบิกได้ในกรณีไหนบ้างกรณีวัคซีนนะคะก็คือสามารถเบิกได้ในกรณีที่ผู้เอาประกันนะคะถือแผนประกันสุขภาพเหมาจ่ายแผนแพลตินัมเท่านั้นนะคะและรวมไปถึงนะคะการรักษากรณีแพ้วัคซีนอีกด้วยในวงเงินของแผนแพลตินัมในกรณีหัวข้อของวัคซีนนั่นเองนะคะ หัวข้อประเด็นที่ห้านะคะกรณีที่ ยาแพงๆหรือยาต้านไวรัสแพงๆสามารถเบิกได้ไหมกรณีนี้ขึ้นอยู่กับความจำเป็นทางด้านการแพทย์เช่นเดียวกันนะคะถ้าหากว่ามีความจำเป็นที่จะต้องนำมาใช้กับผู้ป่วยเพื่อเป็นการรักษาหรือช่วยชีวิตนะคะก็สามารถเบิกได้เช่นเดียวกันนะคะ และประกันสุขภาพของกรุงไทยแอกซ่านะคะสามารถแฟลกเคลมใช้สิทธิ์แฟลกเคลมได้ตามเงื่อนไขกรมธรรม์นะคะในวันที่สามสิบเอ็ดนะคะหลังจากที่กรมธรรม์อนุมัติและนอกจากนี้นะคะใช้สิทธิ์แฟลกเคลมในกรณีที่ใช้ โรงพยาบาลสนาม Hospital แล้วก็ค่าชดเชยรายวันนะคะก็สามารถใช้สิทธิ์แฟลกเคลมได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าท่านนะคะชอบคลิปนี้นะคะสามารถกดติดตามแม่ตู่นะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แม่ตู่ได้จัดทำคลิปต่อไปแม่ตู่นะคะสัญญาว่าจะหาข้อมูลดีๆที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้านะคะมานำเสนอให้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ